สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์สำนักพัฒนาสังคมกรุงเทพมหานคร สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับ ไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษาซ่อมแซมแก้ไข หรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเองนะครับก็มารับชมแล้วก็รับฟัง สำหรับคลิปนี้จะเป็นสี่คำถามนะครับแล้วตอบให้ในหนึ่งคลิป แล้วก็วันนี้วันอังคารนะครับตอนเย็นแต่ไม่ต้องแปลกใจนะเห็นครูใส่เสื้อกีฬาสีเหลืองนะครับเพราะว่าพอดีเมื่อวันจันทร์มีประชุมนะฮะก็เลยไม่ได้วิ่งออกกำลังกายเสื้อก็อยู่ที่โรงเรียนส่วนนี้วันอังคารครูก็ดันลืมเอาเสื้อสีชมพูมานะครับ อ่ะนะครับทีนี้เพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเริ่มเลยนะครับ คำถามเหล่านี้ครูยืนยันนะครับว่าเขาถามเข้ามาในช่อง YouTube ของครูแล้วต่อจากนี้ไปนะครับถ้าเป็นคำถามแล้วไม่ได้ระบุยี่ห้อรถรุ่นรถมาเนี่ยคือครูไม่ไม่ตอบนะครับถึงแม้ว่าบางอย่างจะตอบได้แต่ขอไม่ตอบเพราะว่ามันต้องมานั่งเดานะว่าคุณถามมาเนี่ยในเรื่องอะไรยังไง เดี๋ยวครูเริ่มจากคำถามแรกนะครับเขาบอกว่าให้ครูแนะนำจาระบีทาลูกยางหน่อยครับ ถ้าโดยส่วนตัวครูเนี่ยคือครูจะเรียกว่าจาระบีทากระบอกเบรกหรือลูกยางเบรกอันนี้คือเข้าใจตรงกัน ในท้องตลาดเนี่ยนะครับมีไอจาระบีเนี่ยที่ทาชิ้นส่วนในระบบเบรกเนี่ยหลายยี่ห้อเลยครูแนะนำอย่างนี้นะครับท่านไปที่ร้านขายอะไหล่รถยนต์แล้วก็ไปบอกเขาว่าซื้อจาระบีทากระบอกเบรกหรือทาลูกยางเบรกก็ได้ นะแล้วท่านก็ลองถามเขาว่าที่ร้านมียี่ห้ออะไรยังไงบ้าง นะครับ หรือถ้าเกิดท่านมีความรู้แล้วว่าไอจาระบีอย่างเงี้ยมันใช้ทาตรงเนี้ยท่านเข้าไปในแอปก็ได้แล้วท่านก็เข้าไปสั่งในแอป มีหลอดเล็กหลอดใหญ่อะไรอันนี้ก็แล้วแต่แต่อย่างล่าสุดเนี่ย อ่าที่ครูสั่งเนี่ยแล้วอะไรนะครับจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยเขาซื้อมาให้ครูใช้เนี่ยจะเป็นของยี่ห้อไซเก้น เมื่อก่อนเมื่อก่อนจะเป็นอะไรครับเป็น พี บี อาร์ นะครับตอนหลังเขาส่งไซเก้นมานะครับก็ใช้ทาชิ้นส่วนในระบบเบรกแบบดิสเบรกพวกลูกยางพวกโอลิงพวกซีลกันฝุ่น สลักขาคาลิปเปอร์เบรกอะไรประมาณนี้ นะครับ ส่วนถ้าเกิดท่านอื่นจะบอกว่ามันมียี่ห้อที่มันเทพกว่านี้มันดีกว่านี้อันนี้ก็แล้วแต่เพราะว่าครูไม่อยากมาเถียงเรื่องพวกนี้นะครับ ของโรงเรียนเนี่ยเราสั่งมาแค่หลักๆคือให้นักศึกษาเนี่ยใช้ฝึกปฏิบัติเสมือนจริง แต่ถ้าเกิดบางทีรถลูกศิษย์ใช้งานจริงคือก็ใช้ได้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร นะครับคำถามที่หนึ่งผ่านไป ทีนี้คำถามที่สอง เขาบอกว่า เขาถามครูมานะครับในหัวข้อที่ครูทำไปเนี่ย มันเป็นการถอดประกอบชุดคลัตช์คาวาซากิคาเซ่ บางทีบางเรื่องเนี่ยคือครูถอดนะแต่ตอนประกอบคือครูก็ไม่ได้ทำ หรือบางทีประกอบแต่ครูก็คิดเองว่าไอ้วิธีสอนการปรับตั้งคลัตช์เนี่ยคือครูก็ทำให้ดูไปหลายคลิปแต่ไม่เป็นไรนะครับ พอดีว่าเมื่อ สัปดาห์ที่แล้วมั้งใช่ไหมของพี่ปุ้ยอ่ะหรือเมื่อวัน สัปดาห์ที่แล้วอ่ะ รถคาวาซากิเชียร์พี่ปุ้ยอ่ะสปริงสตาร์ทมันหักครูก็ถอดแกะให้ แล้วก็เมื่อวานเมื่อวานคือวันจันทร์ก็ถอดชิ้นส่วนทำความสะอาด แล้ววันนี้เมื่อตอนสายวันอังคารครูก็ไปประกอบชุดคลัตช์ทำเป็นคลิปให้เดี๋ยวอัพโหลดในช่องครูเนี่ยแหละ แล้วก็ถือโอกาสเนี่ย ตอบคำถามท่านผู้ชมท่านนี้ที่ถามครูมานะครับครูก็ไปทำคลิปสั้นๆถ้าจำไม่ผิดไม่น่าจะเกินห้านาทีก็เป็นการปรับตั้งคลัตช์ จริงๆแล้วนะครับตัวปรับตั้งคลัตช์ที่อยู่ฝั่งขวาเนี่ยฝั่งฝาครอบคลัตช์ Honda Kawa Suzuki มันปรับตั้งด้วยหลักการเดียวกันเพียงแต่ว่าตัวปรับกับตัวล็อกก็แตกต่างกันไป ก็จะมีของทาง Yamaha ที่ตัวปรับตั้งจะอยู่ทางฝั่งซ้ายฝั่งล้อแม่เหล็กจานไฟ นะเข้าใจหลักการแล้วไม่ยากนะครับไปไป ใช้คำว่าลองไปสืบค้นหรือค้นหาในคลิปเก่าๆครูก็มี แล้วล่าสุดที่ทำไปถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นยามาฮ่าฟินของรถอดีตลูกศิษย์ที่มาให้ครูผ่าเครื่องหรือโอเวอร์ฮอนเครื่องไป นะครับก็เดี๋ยวรอติดตามรับชมนะคืนนี้เดี๋ยวครูกลับไปบ้านครูก็อาบน้ำอาบท่าแล้วคือครูก็เขาเรียกว่าอัพโหลดคลิปลงไปให้นะครับ ทีนี้คำถามที่สามครับ อันเนี้ยคลิปเนี้ยคือครูพูดถึงเรื่องของท่อ vacuum ท่อสูญญากาศในรถคาวาซากิ เค เอส อาร์ อดีตลูกศิษย์เอามาให้ครูทำคลิปให้นะครับเขามาเขามาให้ครูทำงานอย่างอื่นเนี่ยแหละครูเลยบอกว่าเดี๋ยวขอโอกาสทำคลิปพวกนี้ไปด้วยนะนะครับ พูดถึงเรื่องของท่อ vacuum ที่อยู่ในรถคาวาซากิ เค เอส อาร์ แต่คำถามเขาถามครูมาอย่างนี้นะครับครูก็จดมาที่ยันเท้ากระทืบแล้วมันวืด ที่ยันเท้าก็คือขาสตาร์ทเท้านั่นแหละที่สตาร์ทตีน เหมือนไม่มีแรงอัด ติดยากมันเกี่ยวกับอะไรครับ ทีนี้ครูบอกแล้วนะครับว่าเวลาเขาถามเนี่ยคือครูต้องมาอ่านก่อน พออ่านเสร็จปุ๊บต้องอ่านให้จบแล้วก็พยายามทำไมครับเรียบเรียงข้อความข้อมูลมาก็คือสตาร์ทแล้ววืด แต่รถมันสตาร์ทติดอยู่นะครับแต่มันสตาร์ทติดยากไม่ใช่สตาร์ทไม่ติดเลย ถึงได้บอกว่าเวลาใครถามอะไรอย่าเพิ่งรีบตอบ คิดพิจารณา เวลาใครเขาลงคลิปอะไรมาถ้าดูแล้วไม่เข้าใจ อย่าเพิ่งรีบคอมเมนต์ไปแสดงความคิดเห็นเพราะบางทีแทนที่จะแสดงความคิดเห็นกลายเป็นเป็นขายขี้หน้าอีกนะครับ ฟังดูก่อนว่าเขาต้องการจะสื่อถึงอะไร ฟังดูหลายๆรอบนะครับ กระทืบแล้ววืดเหมือนไม่มีแรงอัด มันติดยากมันเกี่ยวกับอะไรทีนี้คือครูวิเคราะห์ ตัด ตัดเรื่องระบบจุดระเบิดไปเลยไม่ใช่ระบบไฟฟ้า <laughs> ตัดเรื่องอะไรครับระบบน้ำมันเชื้อเพลิงไปเลยไม่ใช่ระบบน้ำมันเชื้อเพลิง ทีนี้สตาร์ทแล้ววืดจะเหลือแค่สองเรื่องหลักๆท่านต้องฟังให้ดีนะครูบอกสองเรื่องหลักๆแต่ครูไม่ใช่บอกมีแค่สองเรื่อง สองเรื่องหลักๆมีอะไรครับคือหนึ่งเรื่องของกำลังอัด กับสองเรื่องของการส่งกำลังงานก็คือเรื่องของชุดคลัตช์ ครูก็วิเคราะห์ให้เขาอย่างนี้นะครับวิเคราะห์ อ่าไม่ใช่เด็ดตั้งสมมติฐานดีกว่า วาล์วยัน ท่านต้องไปตรวจสอบระยะห่างวาล์ว นะ แล้วโดยส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยอยากจะเช็ควาล์วกันเพราะอะไรครับเวลาไปเช็คแล้วมันเสียตังค์ มันต้องมีการถอดรื้อชิ้นส่วน นะครับแล้วบางคนก็กลัวว่าเวลาไปให้ช่างเขาทำแล้วช่างจะทำไม่เรียบร้อยระยะห่างวาล์วตั้งไม่ได้ตามมาตรฐานใช้ feeler กะแทน feeler gauge อะไรก็ก็ว่ากันไป ไปตรวจสอบระยะห่างวาล์วก่อน สองถ้าตรวจสอบแล้วระยะห่างวาล์วมันได้แต่รถผ่านการใช้งานมานาน หน้าวาล์วกับบ่าวาล์วอาจจะเกิดการสึกหรอแล้วเกิดการรั่วได้ นะครับเครื่องไม่ได้หลวมนะ แต่ว่าหน้าวาล์วกับบ่าวาล์วมันรั่ว ก็ทำให้แรงอัดมันรั่ว นะครับ อันนี้เรื่องของวาล์ว ถัดมาครับ ถ้าเป็นรถรุ่นใหม่ๆสี่จังหวะ มันจะมีชุดกลไกลดกำลังอัดอัตโนมัติ ไอชุดกลไกตัวเนี้ยถ้าถอดออกมันจะทำให้สตาร์ทแล้วหนักกินกำลังเท้าเรา แต่ที่ครูเคยเจอเป็นบางคันมันมีกลไกตัวนี้อยู่แต่เนื่องจากว่ามันทำงานมานานกลไกมันชำรุดมันบกพร่อง มันก็เลยทำให้เวลาสตาร์ทเนี่ยบางทีมันเหมือนมันวืดวืด อันนี้ท่านก็ต้องไปตรวจสอบดูว่ามันเกิดจากกลไกลดกำลังอัดอัตโนมัติไหม <laughs> อันนี้คือครูไม่รู้นะเพราะเขาก็ไม่ได้ถามมาว่าสองหรือสี่ครูก็ตอบแบบคลุมๆไปก่อน สองคือกลไกลดกำลังอัดอัตโนมัติมันทำงานบกพร่องก็ต้องไปถอดตรวจสอบ ทีนี้สามครับ เกิดจากอะไรครับ ลูกสูบ แหวนลูกสูบ กระบอกสูบมันทำไมครับสึกหลอเอาพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านคือเครื่องหลวมตามอายุการใช้งาน ก็ถ้ามี pressure gauge ก็วัดกำลังอัด หรืออาจจะเกิดจากอะไรครับประเก็นฝาสูบมันรั่วมันฉีกขาดก็เป็นไปได้ นะครับ ถัดไปครับเป็นเรื่องของคลัตช์ลื่น แผ่นผ้าคลัตช์กับแผ่นเหล็กคลัตช์มันสึกหลอจนมันหมดสภาพมันสร้างความฝืดกันได้ไม่เต็มที่ ถัดไปครับเป็นชุด one way นะ one way คลัตช์มันชำรุด เดี๋ยวถ้าวันไหนว่างครูมีชุด one way คลัตช์ของ Phantom สองร้อยนะถ้าถ้าว่างเราไม่ลืมเดี๋ยวมาทำคลิปให้ชม นะฮะ ตรวจตรวจสอบด้วยมือเปล่าเหมือนมันดีนะครับแต่เนื่องจากรถมันสองร้อยซีซีนะเวลาสตาร์ทมันมีแรงบิดแรงต้านเยอะ ก็พี่คนหนึ่งเป็นอดีตลูกศิษย์ครูเนี่ยแหละ แกก็ เป็นรถของเพื่อนแกมั้งครับเอาไปให้ให้ช่างทำมาแล้วมันก็ไม่จบเขาไปเปลี่ยนของมือสองมาแล้วมันไม่จบเอามาให้ครูตรวจสอบถ้าหมุนด้วยตัวเปล่ามันเหมือนมันเกาะมันทำงานนะครับ แต่ครูเนี่ยได้ตรวจสอบตัวอื่นแล้วเนี่ยคือตัวอื่นคือครูตรวจสอบและครูยืนยันด้วยตัวครูเองว่าอันเนี้ยดี ดีมันก็น่าจะเหลือตัวลูกปืนวันเว นะครับก็เลยโทรศัพท์ไปสอบถามลูกศิษย์ที่อยู่ที่ศูนย์ Honda เขาก็แจ้งราคามาคือครูก็แจ้งพี่เขาต่อไป สุดท้ายคือต้องยอมเปลี่ยนนะครับแล้วพอเปลี่ยนปัญหาที่มันเกิดขึ้นคือจบหายครับ นั้นเวลาไปเอาของมือสองมาก็ต้องวัดดวงด้วยนะครับเพราะเราไม่ไม่สามารถไปตรวจสอบมันได้ทุกจุด นั่นคือครูก็จะตอบว่าชุดลูกปืนวันเวคลัตช์มันชำรุด ถัดไปครับเป็นเฟืองสตาร์ทนะ เฟืองสตาร์ทอันนี้คือครูสมมุตินะบางยี่ห้อบางรุ่นเนี่ยมันจะเป็นเฟืองตัวนี้ฟันอยู่อย่างนี้อีกตัวหนึ่งอยู่อย่างนี้พอเวลาสตาร์ทแล้วมันทำไมครับไปเกาะ ไปเกาะมันเกี่ยวอย่างเงี้ยแล้วมันจะทำให้เพลาเขาเหวี่ยงหมุน แต่บางทีเราใช้งานมานานรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างบางคนใช้มีแต่รุ่นสตาร์ทตีนสตาร์ทเท้าเฟืองมันเกาะมันเกาะ วันหนึ่งสตาร์ทไม่รู้กี่ร้อยกี่พันครั้งกลไกชิ้นส่วนมันทำไมครับมันสึกหรอ บางทีเฟืองเนี่ยมันไปเกาะเกยกันอยู่หน่อยนึง พอเราจะสตาร์ทบางคนเหมือนยกเท้าขึ้นมาหน่อยนึงฟันมันก็ทำไมครับขยับแล้วมันก็ทำให้เกาะกันหน่อยแล้วมันก็ลูด อ่ะพอขึ้นไปใหม่เอาเท้าวางมันเหมือนมันเกาะ พอคุณไปยกเพื่อจะออกแรงส่งมันก็ทำไมครับวืดบางทีก็เกาะสตาร์ทได้บางทีก็เกาะสตาร์ทไม่ได้ ก็เลยส่งผลให้รถมันสตาร์ทติดยาก หรืออาจจะเกิดจากอะไรครับ สปริงคลัตช์ ก็จะมีรถบางยี่ห้อบางรุ่นเขาต้องการให้เวลาเราเข้าเกียร์เนี่ยมันนิ่มนะฮะเขาก็เลยออกแบบหรือดีไซน์สปริงคลัตช์มาไม่ให้มันแข็งมาก พอเราใช้ไปนานๆเข้าสปริงคลัตช์มันก็ล้า ก็ส่งผลให้แผ่นคลัตช์กับแผ่นเหล็กเนี่ยมันจับแล้วส่งกำลังงานสร้างความฝืดได้ไม่เต็มที่ทั้งๆที่แผ่นคลัตช์กับแผ่นเหล็กมันไม่ได้เสียนะครับแต่แรงกดสปริงมันมันน้อยนะมันก็เลยทำให้เวลาสตาร์ทแล้วเนี่ยคลัตช์มันลื่น หลายๆคนเขาก็ไปเปลี่ยนสปริงของยี่ห้ออื่นหรือรุ่นอื่นมาใส่บางคนก็หาแหวนไปลองอะไรก็แล้วแต่เขา แล้วก็อีกข้อหนึ่ง เกิดทำไมครับมีการไปเปิดฝาครอบคลัตช์แล้วมีการเปลี่ยนนั่นโน่นนี่ พอประกอบฝาครอบคลัตช์กลับเข้าไปแล้วไอระยะห่างช่องว่างต่างๆมันผิดไปจากของเดิม แล้วเราไม่ได้ไปตรวจสอบไม่ได้ไปปรับตั้งระยะฟรีนะกลไกคลัตช์หรือกลไกขาคันเกียร์ใหม่ มันก็จะทำให้คลัตช์ยันเวลาสตาร์ทมันก็เลยทำไมครับวืดวืด นะก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับท่านที่ถามมาที่ยันเท้ากระทืบแล้วมันวืดเหมือนไม่มีแรงอัด สตาร์ทติดยาก คือมันยังติดอยู่นะแต่มันติดยากนะครับ แล้วก็คำถามสุดท้าย Suzuki เอ ร้อย ควันท่วมคำถามของเขายาวพอประมาณนะครับแต่ครูเอามาแค่หนึ่งบรรทัด Suzuki เอ ร้อย ควันท่วมเปิดช่องเติมน้ำมันเครื่องมีแรงดันออกมาเป็นลูกๆ Suzuki เอ ร้อย เป็นเครื่องยนต์สองจังหวะใช้ระบบใช้ระบบบรรจุ ไอ ดี แบบ Rotary Disc Valve มันจะมีพวก O-ring แล้วซีลเนี่ยค่อนข้างจะหลายตัว นะถ้าอยากจะรู้รายละเอียดก็ลองย้อนกลับไปดูที่ครูผ่าเครื่อง จี ที โอ อ่ะ ก็ผ่าไปให้ดูน่าจะหลายตัวอยู่นะครับ และอย่างล่าสุดเนี่ยที่ของคุณยอดเนี่ยที่ทำเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยก็เหลือแค่ระบบไฟเนี่ย ตอนนี้ติดแทบไม่มีควันนะครับเพราะว่าเขาหาซีลหา O-ring แท้มาให้ครูเปลี่ยนหมดเลย น่าจะเกิดจาก O-ring ซีลมันเสื่อมสภาพ นะครับ มันก็เลยทำให้น้ำมันเครื่องเนี่ยที่อยู่ในห้องคลัตช์ห้องเกียร์เนี่ย สามารถเล็ดลอดเข้าไปในห้องเพลาข้อเหวี่ยงหรือในห้องเผาไหม้ อันนี้เป็นสัจธรรมนะครับรถเก่า แล้วไอ้ที่ครูเคยเจออย่าง เอ ร้อย เนี่ยที่ลูกศิษย์ครูหลายคนหรือชาวบ้านหลายคนเคยไปจับมาให้ครูซ่อมเนี่ย ขอพูดอย่างนี้นะครับว่าคือครูไม่ได้ไปดูถูกช่างหรอก บางคนเนี่ยเขาถอดประกอบได้แต่เวลาเขาทำเนี่ย เขาขาดซึ่งความพิถีพิถัน เพราะฉะนั้นชิ้นส่วนหลายๆชิ้นที่มันจะต้องทำงานอยู่กับตรงจุดที่มันมีซีลเนี่ย บางทีเนี่ยเขางัดมาถลอกปอกเปิกยับเยินหมดเลย แล้วเวลาเราเปลี่ยนซีลตัวใหม่เข้าไปไอ้ตรงจุดที่มันเยินๆนั่นน่ะ มันก็ไปกัดซีลตัวใหม่พังครับ ท่านเปลี่ยนซีลตัวใหม่เข้าไปมันก็รั่วเหมือนเดิมในเวลาอีกไม่นาน นะฮะแล้วบางคันก็ไม่ได้เปลี่ยนจะด้วยว่า มันไม่มีขายหรือมันหาซื้อไม่ได้มันหาซื้อยากอันนี้คือครูไม่สามารถไปตอบแทนช่างเขาได้ ก็ทำไมครับใส่โอลิงหรือซีลตัวเดิม แล้วก็เอาปะเก็นเหลวหรือกาวทำไมครับทาเข้าไป ถ้าจะเล่นรถพวกนี้ ไปหาช่างที่เขาทำงานแบบรับผิดชอบ ฝีมือเนียนๆยอมจ่ายแพงหน่อยนึงแล้วงานมันจบนะครับ มันหาไม่ยากหรอกนะครับช่างที่มีฝีมือทำงานด้วยความรับผิดชอบ นะ ให้เขาทำให้ให้จบเปลี่ยนพยายามหาซีลของแท้ให้ได้ อย่างครูเวลาทำให้เนี่ยอะไรตัวไหนมันบกพร่องคือครูก็แจ้ง แล้วก็จะบอกออกตัวไว้ก่อนว่าถ้าเป็นรถเก่าๆเนี่ย ครูไม่วิ่งหาอะไหล่ให้นะครับเพราะหน้าที่เพราะครูไม่ใช่ไม่ใช่ร้าน เป็นครูสอนหนังสืออยู่ท่านอยากจะได้สมบูรณ์ท่านไปหาอะไหล่มา จะเป็นอะไหล่เทียมก็ได้ของใหม่ก็ยังดีบางทีอะไหล่เก่ามันมันยับเยินเยอะ นะครับ แล้วในกรณีที่เขาบอกว่า เปิดฝาช่องเติมน้ำมันเครื่อง แล้วมันมีลมดันออกมาเป็นลูกๆนะครับ บางบางยี่ห้อเนี่ยนะครับไอช่องเติมน้ำมันเนี่ยมันมันจะไม่มีแผ่นกั้นหรือไม่มีห้องกั้น ท่านเติมน้ำมันเครื่องลงไปเลยน้ำมันท่านมองเห็นอะไรครับมองเห็นชุดเฟืองคลัตช์ได้เลย ทีนี้เวลามันทำงานเนี่ยชุดคลัตช์กับชุดเกียร์มันหมุน มันก็จะมีการตีอากาศมีการตีน้ำมันเพราะนั้นส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีแรงดันเนี่ยดันขึ้นมา แต่ถ้าเกิดว่าท่านบอกว่าแรงดันเนี่ยมันดันออกมาเยอะมากเลย แล้วก็ควันท่วมเป็นรถขายไก่ย่างมากเลยแสดงว่าซีลเพลาข้อเหวี่ยงข้างขวา ฝั่งจานไฟเนี่ยมันทำไมครับมันรั่วมันฉีกขาดเยอะมันก็เลยทำให้น้ำมันเครื่องที่ใช้หล่อลื่นคลัตช์กับเกียร์บางส่วนเข้าไปในห้องเผาไหม้ในห้องข้อเหวี่ยง แล้วในขณะเดียวกันจังหวะที่ลูกสูบมันเลื่อนลงจะเป็นจังหวะระเบิดกับคาย แล้วมันจะอัดไอดีในห้องเพลาข้อเหวี่ยงขึ้นผ่านข้างบนน่ะผ่าน transfer ขึ้นข้างบน ไอดีบางส่วนมันก็จะดันผ่านซีลข้อเหวี่ยงข้างขวาแล้วก็ออกมาในห้องคลัตช์ห้องเกียร์ก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่าเวลาเราเปิดช่องเติมเนี่ยมันมีลมดันขึ้นมา ซึ่งคือครูก็ตอบไม่ได้นะมันรั่วมากมันรั่วน้อยขนาดไหนนะครับท่านก็ลองเปิดฝั่งฝาครอบคลัตช์ เพราะว่า <coughs> โรตารี่มันอยู่ฝั่งฝาครอบคลัตช์ใน A ร้อย เหมือน จี ที โอ อ่ะเปิดมาแล้วท่านจะเจอความจริงครับ O-ring ซีลนะค่อนข้างจะหลายตัว แล้วก็อย่างที่ครูกล่าวมาที่เจอประจำเลย ส่วนใหญ่แล้วไม่เปลี่ยนอะไร ไม่เปลี่ยนอะไรยังไม่เท่าไหร่นะครับไม่เปลี่ยนอะไรแล้วยังยังเมตตากรุณาเอาประเก็นเหลวหรือกาวทามาให้ บางคันที่เจอคือโอลิงที่มันควรจะมีก็ไม่มีมาครับ นั้นเวลาครูทำอย่างเงี้ยไม่มีคือครูก็แจ้งเจ้าของ เวลาครูไปเบิกอะไหล่มาให้ครูเขียนนะสมมุตินะ โอลิงโอลิงฝาปิด ฝาครอบแผ่นโรตารี่สมมุติมันไม่มีมา ครูก็จะเขียนว่าโอลิงฝาครอบ แผ่นโรตารี่แล้วครูจะดอกจันไว้ข้างล่างใบเสร็จให้ว่ามันไม่มีมา แต่ถ้าตัวไหนมันมีมาคือครูก็จะใส่ซองอะไหล่เก่ากลับคืนให้ นั้นครูทำอย่างนี้นะครับมันบ่งบอกถึงเจตนานะความซื่อสัตย์สุจริต ขนาดอยู่ตรงนี้จะมีคนมาในแต่ละวันแต่ละอาทิตย์มีแต่คนจะเอารถมาให้ซ่อมนั่นโน่นนี่ก็บอกว่าผมไม่ได้รับซ่อมขนาดนั้นหรอกครับ แค่รับดูแลก็ก็แก๊กแก๊กไปเท่านั้นเอง นั้นสี่คำถามก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวก็ไปย้อนชมนะครับที่ครูประกอบชุดแกนสตาร์ท แล้วก็ฝาครอบคลัตช์หนึ่งคลิปแล้วก็อีกคลิปหนึ่งประมาณห้านาทีนะครับเป็นเรื่องของการปรับตั้งคลัตช์คาวาซากิเชียรถพี่ปุ้ยก็เอาไปใช้กับอะไรได้ครับคาเซ่ เคส อาร์ นะครับ ก็ขอขอบคุณท่านนะที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบ ขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ